ไม่ออก
Highlight gameplay ของเราสัปดาห์นี้นะครับเป็นการลง
แล้วตก
Contest Zone อีกครั้งหลังจาก
แล้วเวลา
4.0.2 เข้ามา Server Live แล้วนะครับ
ตัวอะไร
ทีมของผมได้ลง Contest กันมาหลายรอบแล้ว แต่สิ่งที่เราไม่ประสบความสำเร็จกันสักทีเลยนั่นก็คือ ลิฟต์ขนของมันบั๊กตลอดเลยนะครับ ก็เลยได้แค่ปริ้นการ์ดเอาไปสุ่มกาชายานเท่านั้น พอ 4.0.2 เข้ามาเราก็เลยรีบไป Contest Zone ก่อนเลย จะไปเช็คด้วยว่าลิฟต์ขนของมันใช้ได้ไหม โดยเรามีสถานีในใจแล้วนะครับว่าจะไปที่ไหน ซึ่งที่นั่นก็คือ
มีฟิวเลยเนี่ย
Orbitary ครับ
กับระเบิดอะ
เจ๊แป๊บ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  เจ๊ถอยมา
เฮ้ย โดดลงมาเลยตรงกลางอ่ะ ไม่เตะไม่ตายหรอกโดดลงมาได้เลย
นะ ตรงไหนวะ
โดดแล้ว
เลยได้เลย
ตรงกลางที่มีรั้วตรงไหนคือตรงกลาง
ก็ เนี่ยปีนข้ามมาเลย
อ๋อ เจ็ด
เข้าลิฟต์ไปเป็นฮังก้านะ
อืม
มา
จำได้ว่า เฮงก้ามีตัว โอ้โหลิฟต์แม่งติดอย่างเร็วอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น
ไปก่อน
เป็น
กดเรียกเอาทางขวา
อะไรกดเลยไป นั่นไงมีจริงด้วย
มีใครใช่ไหม
มี
มี เจอ อุ้ยคนแม่นเลย
ถึกเกินบางที ถึกหรือมันแหลกมา
โอ้โหคนแม่น
โอ้ยมันกองเลยตรงนู้น ปิงไงวะ จะปิงเรื่องไงวะ ฝั่งซ้ายของฮังก้า
ใช่ผมเอง เยอะมาก เฮ้ยใช้ปืนแล้ววะมาใช้กันนี้
ใช้ได้
โอเคไปขนของใช้ได้ ทุกคนขนเลย
ไอโยเห็นปะลิฟต์มันมีแค่นี้ใช่ไหม มันมีปืนไซส์6 drop นะ
เอ้ยแล้วแต่ปืนไซส์6ดอกมันเอาไปไม่ได้อ่ะ
<laughs> ไซส์5ก็ไม่ได้
โอ้ นี่แหละครับ ที่เราต้องรีบมา เพราะตอนนี้มันสามารถใช้ได้นะครับ สำหรับ ลิฟต์ นะจ๊ะ
โอ้โห แล้วขนไปไงเนี่ย ปืนกระบอกเลย
มันมี tractor beam อันเดียวว่ะทำไงดีวะ
เราไม่มี tractor beam แล้วอ่ะ
อันนี้ของใคร
โคตรหนักเลย
ฮะ
มันหนัก
ต้อง roleplay กันขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อมีนี่แหละ
ไง NDB เอาไหม ของชอบเลย
เอา เอา
ของอร่อยเลย
เก็บให้หมดเก็บให้หมดเลย เก็บให้หมดเก็บให้หมด N บง NDB NN เอาไปให้หมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแจกกันไปแยกกัน
วิ่งหาคอมโพเนนต์กัน
นี่นะฮะ เราจะได้ของ military แล้วเอายัง
เต็ม กดเลยกดเลยเต็ม
จบไปก่อนจบไปก่อน
เอาปืนออกเหรอ
เต็ม
โอเคลงมาละ อร่อย
มันมีลูกซองไซส์4อยู่ไม่รู้อยู่ไหน
เสียงระเบิด เสียงระเบิดนะเสียงระเบิดนะมีเสียงระเบิด
ยังไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ใช่แถวนี้
ขึ้นมาละลิฟต์ขึ้นมาละ ลิฟต์ขึ้นมาละครับ
นี่ไม่ได้
ว่าแต่ละที่มันก็มีของไม่เหมือนกัน
โยขึ้นมาแล้วใช่ป่ะ
ประดับประดับ
ขอ นะ
แต่ว่าถ้าจะเอาอาวุธอะยังไงก็ต้องเป็นที่นี่
ประกับฉาก
วางเฉียงได้ไหมไม่ให้มันเกินอะ วางแนวตั้งได้ปะ เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวผมลอง
เฮ้ยไม่ถอยมาถอยมา
เฮ้ยได้นี่ไงได้
เฮ้ยเอ้า
เอาลงได้
ไม่ได้มันไม่กึกกักอ่ะ
ลงได้เอาลงได้นะ
ไม่ต้อง
กดลงไปได้ก็โอเคแล้ว
ไม่ต้อง snap
ก็เหรอ
ลงเลยนะเอาลงเลยนะ
อ้าวแล้วกดได้ปะล่ะ
ได้ไหมล่ะ
ไม่มันเห็นชื่อมันเห็นเหรอ
ได้ นี่ไง
ถ้าปิดได้แปลว่าได้
มันไม่ มันไม่จำเป็นต้อง snap
อ๋อ
ได้
ไม่ต้องสแนป
อ่ะ
และนี่ก็คือผลประกอบการของเราที่ Orbitary ครับ
นี่ นี่
ผมได้ปืน NDB และ NN มาหลายกระบอก
เห็นไหม
และก็ยังมี Component Military Grade นะครับ ซึ่งก็มีทั้งเกรด B และเกรด A ปะปนกันไป
ดีไม่ขายนะครับ นี่ขนาด Hammerhead ที่
แต่ว่าเราจะพอแค่นี้เหรอ
มีคนถามเมื่อกี้ว่า
ไม่แน่นอนครับ พวกเราเลยตัดสินใจไปทุกที่กันเลยดีกว่า
ยานแค่พูดถึงว่ายาน
เมื่อตัดสินใจได้แล้วก็ไปที่ 2 กันครับนั่นก็คือ Checkmate
ใช้เล่นในเกมที่แบบเป็น fighter ลำใหญ่ๆในเกม
กดข้างนอกกดข้างนอกนะ ประตูปิดไว้ใช่ไหม ปัง ตรงฮังก้านะโยมมันจะมีเดินข้างล่างทางเชื่อมกันมันมีสองใบ
สองใบเหรอ
สองใบข้างล่าง
ลงด้านล่างใช่ไหม
ชอย
โอ้ยไปรู้
ทางซ้าย
ไม่
โอ้ยมันก็ไม่ได้อยู่ใกล้นะ
<laughs> มันแรงไงมันแรง
โคตรแรง
โอ้
อุ้ยกระเด็นเลย
ไม่มีกัน
ตรงนี้คือห้องรูทละ จะวางอยู่ตามชั้นข้างบนก็มี
เดี๋ยวนะไอ้ถังพวกนี้นี่ เอาโยนใส่ระเบิดไม่เป็นไร
ไหนคุณเจมส์ลงไหน
ไอ้ตรงไหนก็ได้ฝั่ง
อ๋อลงไหนวะ ลงข้างล่างเหรอ
ใช่ฝั่งผมก็ได้ฝั่งผมก็
นี่ฝั่งนี้
ได้ฝั่งผมก็ได้ มันลงได้สองทางทางมาเชื่อมกันอยู่
เฮ้ยจำได้ว่าตรงนี้มี P4
อ๋อตรงนี้ไปข้างหน้าก็ได้นี่หว่า
ใช่ใช่
ตัว พวกแมสพวกอะไรเอ้ยสวยนะเนี่ยแมส คนไหมก็รวย โตะ
เดี๋ยวเบอร์3
ลองไปดูลิฟต์ข้างในใช้ได้ปะ
ไม่ได้นะ นี่มัน
น่าจะได้กองขนาดนี้
ไม่ได้ใช่ไหม เออคอมมานเนนต์กอง
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
loading content
เฮ้ย
ไม่ได้
เอาดิ
นี่ไม่ได้เดี๋ยวรีบเสีย
แต่ที่นี่เซิร์ฟเวอร์มันไม่ค่อยเป็นใจกับเรานะครับ
เดี๋ยวเหรอ
ลิฟต์ขนของที่ Checkmate มัน bug ก็เลยอดได้ component ไป แต่ในตอนที่เรากำลังจะกลับกันนั่นเองนะครับ ผมก็ได้ไปเจอปืน
เดี๋ยวนะ
rare กระบอกหนึ่งนะครับนั่นก็คือ P8AR ทำไมปืนนี้ถึง
แล้วร้านไหนมีกระสุน P8 AR ขายไว้เนี่ย VP8
rare นั่นเหรอครับ นั่นก็เพราะว่ามันไม่มีขายในเกมครับ
เนี่ยใคร
และไม่มีตกที่ไหนด้วย
อยากได้ P8
คนที่จะมีปืนกระบอกนี้ได้ต้องซื้อ Goose Pack จากงาน
เนี่ย เลย
Citizen Con เท่านั้นถึงจะได้ครับ
เนี่ย
แต่ใน patch นี้มันมีให้เก็บในห้องสุดท้ายของ
ปืนเนี่ย
Checkmate แล้วครับ ใครสนใจ
ไม่ได้ใช้
อ้าวใช่เหรอ
ก็สามารถมาเก็บได้
AR เหรอ
เออเนี่ย P8 AR
เออ
ก็เยส
ใช่ดิ
เพิ่งรู้อ้าวเพิ่งรู้
แต่ผมอะเอากระสุนไปหมดแล้วล่ะ
ซื้อได้เลย
เราไปกันต่อที่ Rune Station ครับ
ถึงแล้ว วอลเปิดยัง
ยังไฟยังไม่
ยิงไม่โดนเลย ปิดตู้ปิดตู้ เจอยาเก๊อีก
เ
เชื่อวะ
แม่งเสียบ
สียบเสียบเราไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออ รอด้วยรอด้วย กระสุนนะ ใช่บอทที่นี่ใช้ลูกซองเยอะครับ
เจอกระสุนที่เทพ55บอกเลย
ได้
ส่วนใหญ่อยู่ข้างนอกห้องกลาง
AI มันใช้
Custodian Custodian Custodian
หมาเดินมาถึงข้างในเลยวะ
รอเวลาเข้าห้องโวล
แค่เลื่อม แค่เฉลืองมองแม่งก็ยิง
อุ้ยแต่ไม่ได้ยินเสียงกระสุนเลยนะ อ๋อแล้วคุณเจมส์แหม
ยิงไปหมด
อุ้ย อะไรยิงอะไรยิง อุ้ยอุ้ยผมโดนยิง
AI
เฮ้ย ยาแม่ง ยาเก๊อีก ป้า
อู้ แม่งปาระเบิดเฟรมแม่งด้วย
นั่นไง
โคตรมัน
เอาเปิดนะโยเอาเปิด
เฮ้ยไม่มีคอมพเนนต์กระจายทั่วไปเป็นลางที่ดี
ไปดู
เข้ามาแล้วก็ให้เพื่อนไปเช็คลิฟต์ก่อนเลย
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ใช่ไหมสวย
ใช้ได้ใช้ได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เยสมัย
เร็ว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 
พวกเราก็รีบกระจายกันไปเก็บของจากห้องต่างๆนะครับ แต่ดูเหมือนว่าที่นี่น่าจะมีคนมาเก็บของไปแล้วนะครับ
ได้ข้างนอกด้วยเก็บไปหมด
ก็เลยไม่ค่อยมีของในห้อง แถมการ์ดก็ถูกปริ้นไปแล้วด้วย
นายกเก็บแล้ว
พวกเราก็เลยตัดสินใจแคมป์รอปริ้นการ์ดกันครับ
คอมพเนนต์ไม่ดี
ผมมาคูดาว มา cooldown การ์ดแล้วไม่มีคนมาเก็บ
ไม่เป็นไรก็ยืนในห้องนี้คนหนึ่ง
13 นาที 13 นาที 13 นาที
ในห้องนี้คนหนึ่ง นายโยยืนไป
รอสักพักของก็ spawn ออกมาครับ แต่พอดีว่าผมดันซนไปหน่อยฮะ
เฮ้ยดันได้เว้ย
เอาตัวไปมุดๆไถๆ component หวังว่ามันจะขยับ แต่สุดท้ายก็กลายเป็นผมนะครับ ติด bug แล้วก็จมดินซะงั้น
ว่ะ
ห้องนายหินไม่เกิดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตาย
ฮะ
เรียบร้อย
อะไรอ่ะ
ทะลุไปไหนแล้วกูไม่น่าเล่นเลย
อยู่ไหนวะนะ
โยนเลย งั้นผมกลับมาแล้ว
สุดท้ายผมก็เลยต้องออกเกมเข้าใหม่ครับ
โอ้โห
ก็เลยต้องวิ่งกลับมาอีกครั้ง
รอบ
ตอนนี้ผมก็รอห้องโวเปิดอีกรอบนึง
เงียบหมดแล้ว
ยังไม่ออกไปข้างนอกครับ เพราะว่าอยู่คนเดียวมันเสี่ยง ห้องโวเนี่ยมันจะมีเวลาเปิดปิดครับ ก็น่าจะประมาณทุก 15 นาที
โอเพนนิ่งนะ
ห้องโวเปิดแล้วก็รีบไปเลยครับ เพื่อนเรารออยู่ ใครขวางยิงทิ้งให้หมด
มาแล้ว
เฮ้ยได้แล้วได้ยินไหม
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอยู่ๆก็บิน
เปิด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 
รอไม่รอมันเปิดรอมันเปิดผมทำอะไรไม่ได้
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วอายุพร้อมนี่
เร็วเร็วเร็วตามมา
รอให้มันเปิดไหม
เข้ามาได้แล้วครับ
รอว่าปิดไหม
แล้วก็มีคนวิ่งตามผมมาด้วย
เราว่าปิดเราว่าปิด
เราปิดเราปิด
เดี๋ยวโดนยิงไล่หลังมาอยู่
กดมา ตายตายตาย อุ้ยหงายเลยมึง
ในรอบนี้มันมีบั๊กหลายอย่างครับ ผมก็เลยไม่ได้เป็นคนเก็บของที่นี่ ก็เลยให้เพื่อนขนเข้า store ของเพื่อนไปก่อน
โดด
แล้วค่อยไปแจกของกันอีกที และนี่ก็คือ gameplay ของเราในครั้งนี้ครับ เรารีบมาก่อน เพราะกลัวว่าปล่อยไปนานๆ กลัวลิฟต์มันจะพังอีก แล้วจะขนของกันไม่ได้ อีกส่วนหนึ่งก็มาเพื่อปริ้นการ์ดเอาไปเปิด hangar กาชาด้วยครับ
เฮ้ยเรามีแล้วไอ้แกมมาแม็กอะเอ้ยไม่แกมมาไอ้เมกาแฟก
เออเมกะฝัก
เอาไปเลยเอาไปอีกเอาไปอีก
เมกะฝัก
มีแล้วมีแล้ว
เมกะฝักมีหลายอันแล้วได้หลายอัน
มีหลายอันแล้วหลายอันอยู่
จะพอแล้วเหรอ
ก็หมดแล้ว
น่าพอ
หมดแล้วนี่
ไปพอก็ไป พอก็กลับ
สบายจุย
และถ้าท่านใดสนใจจะมาจอยกับพวกเราก็สามารถมาที่ Discord ของเราได้เลย
ว่ามีอันนี้กับ
เราจะนัดทีมเล่นกันทุกวันอาทิตย์ครับ ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไป
ออบิท อะไร
แล้วมาเล่นด้วยกันนะครับ
ออบิทกับลูน
ตรงนี้นี่ถ้าหาคอมมานต์นี่ก็
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆที่น่าติดตามอีกมากมายครับ
หากท่านใดยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกม Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand หรือจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยครับ สวัสดีครับ